ชนท้ายรถฉันยังไงเธอก็ผิด
ไม่ผิดก็คุณปาดหน้ารถฉันอะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ผมตกลงยอมแต่งงานกับลูกสาวของคุณแต่ถ้าตาเล็กกลับมาใช้หนี้จนครบเมื่อไหร่ผมจะอยากขาดกับลูกสาวคุณ
รับเงินไปจากฉันแล้วเราจะได้หย่ากัน
เพื่อที่เธอจะได้มีอิสระคบกับชายอื่นแล้วสิ
แต่คุณพี่ต้องสัญญากับน้องนะคะว่าถ้าใช้หนี้ครบเมื่อไหร่คุณพี่จะต้องหย่ากับมัน
ฉันให้สัญญา
ยากนักที่จะสมใจคงพบเหตุ
ฉันไม่หย่าฉันจะอยู่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของย่าฉัน
เธอจำคำพูดของฉันไว้ให้ดีนะ ว่าฉันจะรัก และจะแต่งงานกับเธอเพียงคนเดียว
วนิดาเร็วๆนี้ทางช่องสาม